ลองมุมแบบนี้มั้งครับ เฮ้ยกัดแล้วครับผมสายวิ่งครับ สายวิ่งครับท่านผู้ชม นี่ สายวิ่งนะครับ ก็กราบสวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะพามาตกปลาช่อนนะครับ นี่ ในร่องสวนเหมือนเดิมนะครับผม ไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับวันนี้ ต้องมาลองดูครับผม วันนี้ผมก็จะไปใช้รอกนี่ เลี้ยวโกะครับผม ตอน เห็นนาบอกว่ารอกทำไมเสียงเฟืองดังไวจังครับ ผมก็ไม่รู้นะครับผม ตอนซื้อมานี่ผมใช้ครั้งแรกมันก็เสียงดังแล้วครับผม ไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหายังไงครับผม ใครมีวิธีก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับผมว่าไม่ให้เฟืองมันดังนะครับ แต่มันก็ไม่ขึ้นมือนะครับผม แต่แค่เสียงรอกมันเวลาหมุนนี่ดังมากเลยครับ แต่ปัญหาอื่นก็ยังไม่เจออะไรนะครับผม ไปครับ เดี๋ยวเราไปตกปลาดีกว่าครับ วันนี้จะได้ตัวหรือเปล่า เหยื่อที่ใช้ก็เหมือนเดิมครับ เป็น กบจิ๋วครับนี่กบจิ๋ว ของค่ายพลรัวนะครับผม ไปครับ เดี๋ยวไปหาตัวดีกว่า เดี๋ยวจะมืดนะครับผม มีอาการในป่าแต่ไม่รู้ ใช่ปลาช่อนหรือเปล่าครับนะ เหยื่อเล็กๆอย่างนี้ผมว่าผมชอบนะครับผม แล้วมาใช้กับ เป็นรอกสปูนตื้นนะมันโอเคเลยครับ แล้วว่าติดปลาง่ายครับ ไปเดี๋ยวเราลองย้ายไปข้างในดูครับผม ลองดูมุมอย่างนี้บ้างครับ น่ามีตัวมากเลยครับ ตามมากัดครับตามมากัดครับ ตามมากัดครับ วิกัดแล้ว สายวิ่งแล้วครับท่านผู้ชม นี่สายวิ่งแล้วครับ มีไซส์นะครับ มีไซส์หรือติดจริง นี่ ดูใกล้ครับ โอ้โหมีไซส์ครับท่านผู้ชม ตาขึ้นกันครับ โอ้โห ไซส์โลมาอีกแล้ว นี่ครับ นะ ไซส์สวยเลยครับผม กัดเต็มคำเลยครับ นี่ จะไปดูตัวต่อไปครับเราจะได้ตัวเพิ่มหรือเปล่าครับ ไปครับ ลองมุมแบบนี้บ้างครับ วิ แล้วครับผมสายวิ่งแล้วครับ ตัวไม่โตครับผม เฮ้ย ตัวไม่โตครับ ไป เราจะปล่อยมันไปครับ ไป นี่ก็ตัวโตนะครับผม ลองมุมครับ น้ำไม่เชิงลึกนะครับ มุมนี้ใหม่ครับ ไปลองย้ายเข้าไปดูในดีกว่าครับ ดูมุมแบบนี้บ้างครับ เก็บหน่อย โอ้ย ติด ไป ลองมาดูของนู้นดีกว่าครับ ลองมุมนี้ดูบ้างครับ แล้วครับผม สายวิ่งนะครับ วิ่งไปไหนไม่รู้ โอ้ยสายมัดเลย เอา เดี๋ยวผมแก้ก่อนครับ เราจะมาลองใหม่ครับนะ โอ้โห โหโหโห มีตองแล้ว ติดแต่หัววันเลย โอ้โห ไปถึงไหนเนี่ย วันนี้ก็เริ่มมืดแล้วครับนะ ถือว่าพอได้แต้มนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าเราต้องมาตกกันใหม่นะครับผมที่นี่นะครับ ถือว่าปลาก็ค่อนข้างเยอะครับช่วงนี้ แต่เราก็ต้องหาไซส์ไปเรื่อยๆครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมยังไงก็ ขอมาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ ว่ารอกทำยังไงให้เสียงมันหายนะครับ ไปครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ